สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊เพ็ญรถบ้าน Channel นะคะ วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่อง ลำไยนะคะ อันนี้ลำไย ต้นนี้นะคะ ก็ เพนก็ปลูกมาประมาณ 10 ปีนะคะ 10 ปีนะคะ 10 ปีเนี่ย ไม่เคยออกดอกไม่เคยได้ ออกดอกออกผลเลยนะคะมาปีนี้นะคะมาปีนี้เนี่ย เราก็ได้คำแนะนำจาก ผู้ใหญ่นะคะเขาบอกว่าให้เอาปุ๋ยสูตร อันนี้สูตรอะไรเดี๋ยวเพนจะมา บอกอีกทีนะคะว่าเป็นสูตรอะไรนะคะสำหรับคนที่มีต้นลำไยนะคะแล้วไม่เคยออกดอกเลยเนี่ยมีสูตรปุ๋ยสูตรนี้เดี๋ยวจะเอามาให้ชมเป็นในคลิปต่อไปนะคะก็คือ ใช้ เทที่รากเนี่ย เวลาประมาณไม่ถึง20วันเท่านั้นเองนะคะลองดูนะคะตอนนี้เปิดตาดอกเริ่มมีออกมาแล้วแล้วดกมากด้วยนะคะลองดูนะคะเนี่ย ต้นลำไยของเราต้นนี้นะคะก็ อายุต้นลำไยต้นนี้อายุเกิน10ปีนะคะเกิน10ปีนะคะ ก็คือต้นด้านล่างเนี่ยจะแก่อันนี้อยู่บนชั้นเขาเรียกชั้นอะไรอะชั้น2ชั้น3แล้วเนาะก็คือยอดเขาจะอยู่ประมาณชั้น3นะคะ แต่เนี้ยก็เลยวันนี้ ตกใจนะคะไม่เคยเห็นดอกมีดอกเลยก็เลย ดีใจก็เลยมาทำคลิปเนี่ยให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาอัปเดตลำไยต้นนี้นะคะเรื่อยๆเลยนะคะแล้วก็จะมาอัปเดตว่าใช้ปุ๋ยยี่ห้ออะไรเบอร์อะไรนะคะแล้ว ก็มาอัปเดตกันว่าลำไยต้นนี้จะติดผลมากน้อยแค่ไหนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเพนต้องลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ เนี่ยลงหมดเลยเนี่ย นั่นแหละ โอ้ยบรรยากาศ ดีดี ฟินเฟิร์น